ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย ปวงข้าไซขอเป็นที่พึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บอกบุญ แชนแนล จะพาท่านผู้ฟังมาพบกับเรื่องราวดีๆในหัวข้อ ก่อนนอนให้ท่องบทนี้สั้นๆ จนแค่ไหนก็กลับมารวยได้ค่ะ คาถาเรียกทรัพย์พระสิวลีโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก ใครจิตถึงสวดได้มีแต่รวยค่ะ พระสิวลีท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีทางด้านโชคลาภ มีอิทธิคุณทางมหาสิทธิโชค มหาลาภ ไม่ว่าท่านจะไปสู่ที่แห่งใด เงินไหลมาเทมา พร้อมกับความร่ำรวย มั่งคั่งที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เราจึงควรบูชาพระสิวลีเป็นประจำ การบูชาพระสิวลีเนื่องเพราะพระสิวลีเป็นหนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวกหรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พวกเราคุ้นเคยกันดีกับรูปลักษณ์ของพระสิวลีที่เป็นพระภิกษุ มือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายแบกกลด สะพายบาตรบ้าง สะพายย่ามบ้าง เครื่องอัฐบริขารทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสิวลีเป็นเอตทัคคะในทางมีลาภมาก เพราะท่านมีบารมีสูง คาถานี้แต่งโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง การจะขอลาภจากพระสิวลีแบบได้ผลเร็วนั้น มีเคล็ดลับที่สำคัญ ก็คือ ต้องเป็นคนที่ทำทานมาก สละซึ่งประโยชน์ส่วนตัว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น การสวดนั้นต้องสวดให้ครบห้าจบในการสวดต่อหนึ่งครั้ง คำอธิษฐานขอลาภจากพระสิวลี โดยหลวงพ่อเกษม เขมโก สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง สามารถทำได้ดังนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าคาถาดังนี้ สิวลี มหาเถรัง วันทามิหัง สิวรีมหาเถลังวันทามิหัง สิวลีมหาเถรังวันทามิหัง ต่อด้วยคาถาบทนี้นะคะ มหาสิวรีเถโล มหาลาโภโหติ มหาสีวรีเถโล ลาพังเมเทถะ ต่อไปเป็นพระคาถาบูชาขอลาภประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน สามารถสวดพระคาถาได้ดังนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ภาวนาหกจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจะมหามัง สัพพลาพัง ภวิสติ เถระสะนุภาเวนะ สทา โหนติ ปิยังมะมะ คนที่เกิดวันจันทร์ให้ภาวนาสิบห้าจบ พระคาถาว่าดังนี้ ยังยังปุริโสวา อิตถีวา หูเรหิวา สมีเปหิวา เถระสะนุภาเวนะ สทา โหนติ ปิยังมะมะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารให้ภาวนาแปดจบ พระคาถาว่าได้ดังนี้ ชิมพลีจะมหาเทโล โสโห ปัจจยาธิมหิ เชยะ ลาโภ มหาลาโภ สัพพลาภา ภวันตุสัพพทา ต่อไปคนที่เกิดวันพุธให้ภาวนาสิบเจ็ดจบ พระคาถาว่าได้ดังนี้ ทิฏฐิตถะภะเวราชา ปิยาจะ คะระตุเม เยสารติ นิรันตลัง สัพพสุขาวหา ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ภาวนาทั้งหมดสิบเก้าจบ พระคาถาว่าได้ดังนี้ ชิมพลีจะมหาเทโล ยักขเทวา ภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมหิ อหัง วันทามิ สัพพทา ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์ให้ภาวนาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจะมหาเทโล เทวตานะรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิหิ มหาลาภัง กโรนตุเม ลาภนะ อุตโมโหติ สัพพราภะ ภวันตุ สัพพทา ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์ให้ภาวนาทั้งหมดสิบจบ พระคาถาว่าได้ดังนี้ ชิมพลี จะมหานามัง อินทาพรหมา จะปูชิตัง สัพพลาพัง ปสิทธิเม เทรัสสะ นุภาเวนะ สทาสุขี ปิยังมะมะ การสวดพระคาถาสีวลีประจำวัน ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบทั้งเจ็ดวันก็ยิ่งดีนะคะ ถ้าท่านจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิจะติดต่อธุรกิจสำคัญสำคัญในวันใดวันหนึ่ง ก็สวดคาถาบูชาพระสีวลี นำก่อนหลังจากนั้นจึงสวดคาถาขอลาภพระสีวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆนะคะ เวลาไปติดต่อธุรกิจหรือกำลังค้าขาย ก็ให้ภาวนาไว้ในใจตลอดเวลา พระคาถาว่า ณชาริติปสิทธิลาภา ถ้าจะให้ดีควรเสกน้ำก่อนล้างหน้า หรือสวดก่อนนอนทุกคืนตามกำลังวัน โดยให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนานะคะ จะเป็นเมตตามหานิยม จะทำราชการดีนัก ค้าขายก็ดี ให้อาราธนาน้ำมนต์ ประพรมของจะขาย ก็จะขายง่าย ทางลาภต่างๆ ช่วยให้ราศีที่เศร้าหมองกลับผ่องใสได้ นอกจากนั้น ยังปัดเป่าเคราะห์ ความโศกเศร้า โรคภัย ช่วยคุ้มครอง ภยันอันตรายต่างๆ ป้องกันศัตรูทั้งปวงได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ บอกบุญ แชนแนล ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุข หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน อย่าลืมแนะนำและบอกบุญกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ